อยู่แค่ปกติอย่าอยู่แค่ธรรมดาอย่าอยู่แค่นิ่งแค่เฉย มันยังไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร ดำริแผ่ให้ไปเรื่อยๆ ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปเรื่อยๆ
ทำเอง
นะดีๆนะ โพล่งไปด้วยทั้งตื่นทั้งโพล่งไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ ตื่นไปโพล่งไปทะลุทะลวงไป ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไป
ตอน ตอนสุดท้ายทำไงอ่ะ ใจ เอาเอง
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปยิ่งกว่าเอาไม่เอาไป
เองเหรอ
ไล่ล่องรอยล้างไปเรื่อยๆทะลุทะลวงไปเรื่อยๆไล่ล่องรอยช่วยกันไปเรื่อยๆทะลุทะลวงช่วยกันไปเรื่อยๆไล่ล่องรอยล้างกันไปเรื
แล้วแต่ แถว่นี้สมัยก่อน
อยๆดี
เป็นผับไทยดับ ตอนนี้ก็เป็นผับไทยดับตอนนี้ก็โล่ง
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปด้วยกันเลยมันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอะ
ตาน้อยในหลักสาม
ทุกอย่างนั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
เราไม่ผ่าน อยู่ข้างหน้าซอยเข้าไป
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันไม่มีขอบเขต
สมัยก่อนสามคนจะตอนนี้
ไล่ล่องรอยล้างไปไม่มีขอบเขตไล่ล่องรอยล้างไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังมีขอบมีเขตอยู่แค่นี้แค่นั้นแค่อะไรแค่สภาวะแค่ลักษณะแค่อาการแค่รู้สึกแค่อารมณ์อยู่ลูกก็ รู้สติ สรุปสรุปล้างสรุปไปเลย อยากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่าง จิตไม่ใช่การเอาจิตไปเองสภาวะไม่ใช่การเอาซ้อนสภาวะไปเอง ลักษณะไม่ใช่การเอาซ้อนในลักษณะไปเองเห็นไม่ใช่การเอาซ้อนในเห็นไปเอง รู้ก็ไม่ใช่การเอาซ้อนในรู้ไปเอง อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่างสรุปล้างสรุปไปด้วยกัน
ยังไม่ที่ตรงนี้อยู่ข้างหน้า
ทีนี้มันจะตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นละทีนี้โพร่งมันก็ยิ่งกว่าโพร่งละตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไปเองละทีนี้ มันจะทำให้ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไปเองโพร่งก็ยิ่งกว่าโพร่งไปเอง ทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน แม้ตื่นอยู่มันก็ยิ่งกว่าตื่นไปเองแม้โพร่งอยู่มันก็ยิ่งกว่าโพร่งไปเอง สรุปล้างไปเรื่อยๆดีๆ
ใช่
นุสติแห่งมหากรุณา อยู่ในนุสติเอง ไม่ก็แบบตื่นตื่นก็ต้องแบบไม่ ไม่ก็ต้องแบบโพร่งโพร่งก็ต้องแบบไม่ ทั้งโพร่งทั้งไม่ไปด้วยกัน พร้อมนะพร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่าง ก็ไม่สิไม่ทุกอย่างพร้อมไปเลยไม่เหมือนกัน ไม่ไปทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไปเลยทุกอย่างทุกอย่าง เอาไม่ ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปเรื่อยๆตรงนั้นตรงนี้อะไร ให้มันคล่องๆเลยที่การตก สรุปล้างดีๆสรุปล้างดีๆลูก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแบบโพร่งออกแบบกระจายออกดีๆ เดี๋ยวมันจะได้ ทะลุทะลวงช่วยกัน อะไรที่มันแช่มันซึมมันทรงอยู่มันจะได้ตื่นออกไปด้วย